มันมัน
สวัสดีจ้าพี่น้องยางงามออนทัวร์พามาหนองคายเด้อค่ะมาเบิ่งมาเบิ่งพญานาคมาหาลูกสาว
อ๋อจ้ะจ้ะ
นี่ลูกสาวของน้องยางนางงามน้องคง
แม่ยิ้มละวะ
ลูกสาวคน
กินหน่อยแท้
พูนค่ะลูกสาวยางงามออนทัวร์เด้อค่ะน้องแหวะเจ้าแหวว
แล้วก็บีบกับหัว
นั่นพี่เขานั่นน้องเขา
เกินไปบ่วัตถุเกินนะบ่นี่
ยางงามออนทัวร์พามาหนองคายเด้อค่ะหนองคาย
ไม่ไม่ไม่พี่
นั่นลูกสาวลูกเขย นะคะพี่นางนะคะพี่อ้าย <laughs> โอ้เบียร์ด้วยเหรอ
แม่กลัว
โอ้ยตายแล้วโอ้ยโอ้ย ห้ามห้ามห้ามถ่ายของมึนเมาลง YouTube ไม่ได้
ต้นอย่างต้นย่างนะ
บ่ ยางยอง ต้นยังมันแบบ
น่ะ
ต้นไหน
กระถาง
โอ้ยต้น
แล้วเอาอันกกย่างมาไว้ทำไมลูก
ได้ไม่เอาไม่ไปหันก่อน
เอาคือมาไว้จังซี่มันก็นี่อันนี้แล้วเนาะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมไปหา
นั่งก่อน
ถือไปคนละ กินนม
ไปรับปั่นแล้วไม่ได้ปั่นในเสา
โอ้ย
ไป สองสามทุ่มก็จะมีเรื่อย
บ้านยังบ้านลูกสาวยังงามอ่อนทั่วจ้าพูนนะ มีฮอตปาร์ตี้วะเนี่ยโอ้
จ้างไหมคะสนใจ
<laughs>
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ๋อตัวใหญ่แท้
หาเครื่องแล้วก็ไม่รู้
หายากหายาก
ลูกเขยคนโอ้ลูกเขย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูก พ่อเฒ่าแล้วเห็นยังนะพ่อเฒ่ากินเหล้าบ่ อย่าไปกินเด้ออย่าให้พ่อกินพ่อเฒ่ากินเด้อ
แก้วเดียวนะครับ
<laughs> อย่าไปหากินเด้อแล้วกินยาอยู่เออกินไปเถอะ
แล้วกินปลาหมึกครับ
กินไปเถอะ
ผมบอกแล้วปลาหมึกน้ำโค้งผมบอก
สวยใจกุ้งไปตาด้วย
ลงเลยลงเลยยางอ้อมเลย
โทษนะจ๊ะพ่อ
อ่ากินเลยตากินเลยแซ่บ เดี๋ยวมือแรงพาไปเบิ้งบังไฟพญานาคมือแรง
มักหลายเสือขาดขาดนี่มักเนี่ย
เดี๋ยวเขาเย็นมาตา
โอ้ยเพลงแม่มามวนแท้ แม่เผาแล้วหา ปาด เก็บเกลือไปขายเนี่ยเนี่ยเกลือขึ้นหลายแท้
เออพอแล้วทำแค่นี้ทำมาละ
แม่มีดไปใส่เลย
มีดอยู่แถวบ้านอยู่พุ่นตัว
เขามาอะไรที่ไหนมึง
เอายางใส่กระลำกินใจ
เมียน
ทีนี้
แซ่บปะกบ
แซ่บค่ะ
แซ่บมากไหม
แซ่บค่ะ มาถึงถิ่นแล้วได้กินแบบเนือง
คือแม่บอลูกกับแม่คือกันคัก ขาวขาวปื้อปื้อคือแม่ลูกเลยแม่ก็ได้
เขาเรียกว่าผิวมาตรฐาน
ฮะ
ไว้อยู่ได้นี่แม่
อะไรครับเรื่อยๆไม่ได้ครับเร็วเลย
ค่ะ เรื่องมันเร็วได้กับไกลปันไหน
ป้า กินให้เบิร์ดกินให้อิ่ม ดูเอากุ้งไปให้นาจอนแน่ทั้งผุนกุ้ง
นายกยกอะไรจะถูกมาให้แม่นะ
พ่อใหญ่แก้วเพิ่นไปนั่งอันค้ายกล้วยหางอยู่พุ่น
ก็ปวดขาแล้ว
ฮะ
ตอนนั้นว่าที่เราเห็นเรามานำเหรอว่าตอนนั้นที่จอง
อิหยัง ป้าหยัง ป้าหยังก็
ก็แท้
ป้าแค่ ป้า อือหือกล้วยสวนเราอยู่ใส่ สวนเราอยู่ใส่
ตามอยู่แล้วเนี่ย
มันไปเฮ็ดบ้านใหม่บ่พุ่น
ตกแต่งไว้นะ ก็เหลืองเนี่ย